แอนนี่ บรู๊ค ไม่ทน ลูกชายโดนกุข่าวเท็จ ลั่นไม่มีสิทธิ์ย่ำยีกันแบบนี้ ไม่ทนคนเข้าใจผิดทั้งประเทศ ไม่มีแม่คนไหนจะทนได้ เมื่อมีใครมาว่าลูกเรา เช่นเดียวกับแอนนี่ บรู๊ค ที่เจอข่าวเท็จอ้างว่า ลูกชายได้ออกจากโรงเรียนแล้ว ขายของส่งตัวเอง ลดภาระแม่ โดยล่าสุดทางด้านสาวแอนนี่ ได้เคลื่อนไหวโพสต์เตือนบอกว่า ข่าวเท็จที่เขียนกันขึ้นมา รบกวนลบนะคะ คนไม่เข้าใจเขาจะหาว่าเราหิวแสงทำตัวน่าสงสารและต่างๆนานา รบกวนลบนะคะ หลายเพจแล้วนะคะ มันอาจจะดูน่าสงสารดี ได้กระแส แต่มันไม่ใช่ความจริงนะคะ ในภาพก็เป็นท่านผอ.โรงเรียนยุวทูตตอนน้องเรียนประถม ซึ่งท่านมีพระคุณ เคยให้ทุนการศึกษาน้องตอนน้องศึกษาที่นั่นด้วยค่ะ อย่าเอารูปผู้ใหญ่มาลงให้ท่านเสื่อมเสีย หรือเป็นส่วนหนึ่งของข่าวปลอมนะคะ ความน่าสงสารมันขายได้ละค่ะ แต่มันต้องเป็นความจริงเท่านั้น เพจไหนกำลังเล่นอยู่ รบกวนลบด้วยนะคะ อย่าส่งต่อข่าวเท็จให้คนตกใจ มีอะไรโทรมาค่ะ ปีที่แล้วฟ้องเพจและคนคอมเมนต์ไปแล้ว เพื่อคนจำไม่ได้ ขึ้นศาลมกราปีหน้า อันไหนปล่อยได้ก็ปล่อย และเตือนให้ลบมาเสมอ ทั้งเพจทั้งคนคอมเมนต์ บางทีอินบ็อกซ์เข้าไปเตือนด้วยซ้ำว่าให้ลบ เพราะไม่อยากให้ต้องมาเสียเงิน ทุกตัวอักษรมีราคา ห้าบาท สิบบาทก็ต้องจ่าย ที่สำคัญลงรูปผู้ใหญ่ที่ท่านมีความเมตตาด้วย ทำไปทั่ว มีอะไรโทรมาค่ะ ถ้ารู้จักกันจริงต้องมีเบอร์โทรค่ะ ชีวิตคนเรามันจะมาขายความน่าสงสารอะไรตลอดเวลา มันก็ต้องมีแต่สู้แล้วก็ต้องดิ้นรน ต้องเพียรพยายาม ไม่อยากให้ใครคิดว่า แอนปล่อยข่าวความน่าสงสาร จะหาแสง จะหิวแสง เอาความสงสารจากประชาชน อะไรนักหนา ชีวิตมันต้องดิ้นรนสู้สิ ข่าวนี้ไม่ได้เอามาจากแอนนะคะ ต่อมาอีกโพสต์บอกว่า ลูกดิฉันยังเป็นเยาวชน คุณไม่มีสิทธิ์ย่ำยี ถ้าไม่ลบ พบจำคุกสองปีแน่นอน ปีนี้ฟ้องแล้วสามศาลอาญา แพ่งเยาวชน ไม่รับเงินไกล่เกลี่ยค่ะ ทำอย่างนี้กับเยาวชนไม่ได้ พอข่าวเงียบสักพัก สงสัยจะไม่ได้ตาม ปีนี้ฟ้องไปหลายคนแล้วนะคะ ปีหน้าขึ้นศาล ดิฉันไม่รับเงินไกล่เกลี่ยสักบาทนะคะ ดิฉันเอาให้ถึงอาญาเลยนะคะ พี่ทนายเจมส์ก็ทราบเรื่องนี้ดี ปกติที่คนอื่นเขาจะชอบพูดกันว่า ไม่รับกระเช้า รับเป็นเงินสด นั่นคือรับเงินไกล่เกลี่ย แต่สำหรับดิฉันไม่รับนะคะ ลูกดิฉัน ดิฉันเลี้ยงดูมา อย่างมีคุณภาพ และดิฉันก็ปฏิบัติตนเป็นแม่ที่ดีเสมอมา ดิฉันไม่เคยสร้างข่าวเสื่อมเสียให้กับตัวเองและครอบครัว ฉะนั้นจงอย่า